รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เช้าวันใหม่กับหัวใจน้อยๆภายใต้ร่มกาสาวพัสของน้องๆรากแก้วศาสนทายาท วันนี้น้องๆจะได้ไปบิณฑบาตนอกสถานที่เป็นครั้งแรก ในย่านใจกลางเมืองณตึกอิตันไทยสำนักงานใหญ่ ไปชมบรรยากาศกันดีกว่าว่าจะอบอุ่นขนาดไหน
ก็เห็นแต่ทุกข์ คิดเป็นทำเป็นพูดเป็นก็เป็นสุข ทุกข์ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ จิตไม่ทุกข์ก็เป็นสุข ทำเป็น ขจัดสิ้นมลทิน ใจ
ก็รู้สึกดีค่ะที่ได้ตักบาตรทำบุญ ในวันนี้ค่ะ ก็รู้สึกสบายใจค่ะ ก็ดีค่ะเหมาะกับการแบบคนออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยมีไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญอะไรเงี้ยก็แบบได้มาทำบุญที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะคะที่ได้ทำบุญในครั้งนี้แล้วก็รู้สึกดี ที่ตึกนี้ให้ความสำคัญกับ การทำบุญในครั้งนี้ค่ะ
เณรน่ารักค่ะ ก็ดีค่ะ ก็ได้เห็นแบบเณรมาร่วมอยู่ในนี้ด้วยก็รู้สึกดีค่ะ
อ๋อน้องเณรดูน่ารักมากค่ะทุกคนถ่ายรูปน้องเณรหมดเลยตัวดิฉันเองก็ถ่าย <laughs> รู้สึกว่าน้องเณรน่ารักแล้วก็สีหน้าเด็ก น้องเณรมีความรู้สึกว่าแบบ รู้สึกดี ในครั้งนี้ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะว่า แบบเด็กๆมาแบบบวชเป็นเณรกันแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีค่ะ
ในการบวชระยะสั้นก็รู้สึกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีนะคะ ให้น้องเณรได้มาบวชในระยะสั้นก็ได้รู้ ซึ้งถึงธรรมะของพุทธศาสนาของเราอะค่ะ
เท้าเปล่า มือเปล่า บาตรหนึ่งใบ และผ้าสามผืน คือสิ่งที่สามเณรน้อยใช้ในการดำรงสมณเพศ เป็นอยู่อย่างต่ำ มุ่งกระทำอย่างสูง เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาชีวิต ซึ่งน้องๆจะต้องฝ่าฟันความลำบากในการใช้ชีวิตประจำวันในแต่ละวันให้ผ่านพ้นไปได้ ซึ่งแต่ละวันน้องๆจะเจอกับอะไรบ้าง
ก็เป็นสุข ทุ ไม่หลงเหลือ อภัยได้ทุกเมื่อ
ความลำบาก ง่วงหนาวหาวนอน ทำงานหนัก ปวดร่างกาย เหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ทั้งหมดคือสิ่งที่น้องๆสามเณรรากแก้วศาสนทายาทต้องเผชิญจากชีวิตประจำวันของสมณะ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาช่างสูงค่ายิ่งกว่าทรัพย์นับหมื่นแสน ดังคำสอนของหลวงพ่อชาสุภัทโท แห่งวัดหนองป่าพงที่ว่า เรามาฝึกปฏิบัติ ทำไมท่านถึงให้เรากินน้อย นอนน้อย พูดน้อย อะไรอะไรทุกอย่างให้มันน้อยๆไป คำที่ว่ามันน้อยน่ะ มันจะพอดีหรือ ความพอดีจริงหรือไม่พอดี ไม่สม่ำเสมอ แต่ทำไมท่านถึงว่าให้เราทำให้มันน้อย พูดน้อยๆ คุยน้อยๆ นอนน้อยๆ เพื่อให้เรารู้จักความพอดี ความเหมาะสมของตัวเรานั่นเอง ทุกท่านให้พยายาม รีบเกินไปก็ไม่ได้ ให้รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว หาความพอดี ถ้ามันน้อยไป เราก็เติม ถ้ามันมากไป เราก็เอาออก เป็นสัมมาปฏิปทา คือความพอดี ถ้ามันดื้อ ก็ให้ใช้ข้อวัดควบคุม ให้มันเข็ด ฝึกมันให้ทรมาน ถ้ามันเป็นอีกก็ทำอีก นี่เรียกว่าปฏิบัติหาทางพ้นทุกข์ของเรา การพูดจาปราศัยทุกอิริยาบถให้มีความรู้สึกอยู่ในใจของเรา ความพอดีนั้นเป็นแนวทางปฏิบัติที่ไม่ข้องแวะกับสิ่งสุดโต่ง กามสุขาลิกานุโยโค คือใจของเราลุ่มหลงอยู่ในความสุข ลุ่มหลงในความสบาย ลุ่มหลงในความดีใจ ลุ่มหลงว่าเราดี เราเลิศ เราประเสริฐ อัตตกิรมัฏฐานุโยโค คืออาการที่ไม่พอใจ อาการที่เป็นทุกข์ อาการที่ไม่ชอบใจ อาจารย์กลิ้วโกรธ ทำสองอย่างนี้ไม่ใช่หนทางของบรรพชิตที่จะพึงเดิน หนทางคืออาการดีใจหรือเสียใจ คือตัวผู้รู้ของเรานั่นแหละ ผู้เดินทางคือจิต ผู้สงบท่านไม่เดินทางนั้น
การบวชในครั้งนี้เนี่ย สามเณร ใครเป็นความต้องการของใครเป็นความต้องการของเราเองหรือความต้องการของคุณแม่ให้บวช
คือว่าพ่อผมมาเรียกบอกว่าเพื่อนๆกำลังจะบวชผมก็รู้สึกไม่ดีว่าผมทำผิดเยอะผมก็เลยแบบอยากฝึกอยากบวชนะฮะผมก็เลยมาบวชครับ
เหตุผลในการบวชครั้งนี้ของสามเณรเหตุผลหลักๆเลยว่าทำไมถึงบวช
อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์
แล้วมาบวชเนี่ย ยากไหม ลำบากไหม
อืม มีอุปสรรคในการปรับตัว
กับความเป็นเด็ก อุปสรรคในการปรับตัวเช่น
ให้เข้ากับคนอื่นได้ การต้องนอนให้เป็นเวลากินให้เป็นเวลา
ไม่ว่าพระพุทธเจ้าจะเกิดเป็นอะไรครับหรือว่าเสวยชาติเป็นอะไรแล้วแต่สิ่งที่มีติดตัวพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคืออะไรครับปัญญาบารมีครับจะมีทุกชาติไปไม่ว่าจะเกิดเป็นนกแขกเต้าเกิดเป็น กาเกิดเป็นอีแร้งเกิดเป็นอะไรเงี้ยครับทุกๆชาติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะมีปัญญาเสมอและจะเป็นคนประเสริฐจะเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่สัตว์ณตอนนั้นนะครับ อันนี้คือ วิธีการบำเพ็ญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างองค์สมเด็จพระ สัมมาอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมของเราเนี่ย การทำบุญที่ใหญ่ที่สุดของพระองค์ก็คือ การทอดตัวเองเป็นสะพานนะครับทอดตัวเองเป็นสะพานให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนเดินข้ามไปนะครับด้วยคำที่ว่าสะพานมันขาด สะพานมันขาดจะทำยังไงล่ะเราไม่มีหนังเสือหนังเสือก็คือของที่ดีที่สุดณตอนนั้นนะ ทำยังไงล่ะก็เลยพาตัวเองกับเพื่อนๆเนี่ย ทอดตัวเองเป็นสะพานนะครับให้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อน เดินข้ามไปจนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อน ทำนายว่าคนคนนี้จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมในการต่อไปจากนี้ ซึ่งตั้งแต่นั้นมาพระองค์บำเพ็ญมาตลอดครับบำเพ็ญมาตลอดซึ่งบุคคลที่จะบำเพ็ญได้เนี่ยต้องแบบจิตใจแน่ๆจริงๆนะน้องเนน
ครับผม
ไม่ใช่ว่าทำเสร็จแล้วล้มเลิกทำเสร็จแล้วล้มเลิกไม่มีครับ ไม่มีแบบนั้นเด็ดขาดคือตั้งใจไว้แล้วว่า อยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับซึ่งในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์ ในวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวรรค์โลกธาตุทั้ง8ครับโลกธาตุทั้ง 80,000 เนี่ยคือเปิดออกเลยนรกสวรรค์เปิดออกมา บุคคลที่เงยหน้าขึ้นไปนะครับเห็นบันไดเงินบันไดทองบันไดรัตนะบันไดเพชรของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไม่มีใครแม้แต่คนเดียวครับที่ไม่คิดว่าเราไม่อยากเป็นพระพุทธเจ้าครับเพราะว่า ด้วยอิทธิฤทธิ์ด้วยความสง่างามด้วยพระเลอโฉมนะฮะทำให้ใครๆก็อยากเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแต่ว่า มันไม่ใช่ว่าของไหนที่ปรารถนาแล้วจะทำได้ มันต้องเกิดจากใจครับใจที่ยึดมั่นแล้วก็มุ่งจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้นะครับซึ่งขณะนี้ พระอาจารย์ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็กำลังบำเพ็ญเพียรอยู่นะครับกำลังบำเพ็ญเพียรสะสมบารมีไปเรื่อยๆจนเต็มนะครับ
นั่นก็แสดงว่าพระพุทธเจ้าก็ต้องบำเพ็ญเพียรเป็นเวลานานมาก
นานกว่าที่เราคิดมากเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดจะพูดถึงระยะเวลาก็
ก่อน
มันก็เกินจะนับนะครับเกินจะนับนะครับน้องเนน
ครับผม งั้นแปลว่า
ระยะเวลานานพอสมควรเลยนานจนถึงว่าชาติหนึ่งชาติหนึ่งกัปหนึ่งชาติหนึ่งกัปหนึ่งกัปหนึ่งมีกี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติมันก็ต้องไล่ไปตามลำดับเลยครับน้องเนนไล่ไปตามลำดับอย่างนี้เลย
ครับผมแล้วก็คำถามต่อไปนะครับทำไมผ่านไปต้อง 2,500 กว่าปีแล้วแต่ชื่อเสียงของพระองค์ยังคงอยู่ครับผม
จริงๆชื่อเสียงของพระองค์หรือว่ากิตติศัพโทที่เราสู่กันนะครับได้ฟุ้งขจรไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภควาเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยดีโดยชอบตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับ พระองค์ตรัสรู้แบบนี้ หลักธรรมที่พระองค์เทศนาต่อชาวโลกเนี่ยก็ยังเป็นแบบนี้เสมอมาเสมอมาเสมอมาแม้กาลเวลาจะล่วงเลยไป 2,500 กว่าปีนะครับ คำว่าพุทโธเนี่ยแปลว่ารู้แจ้งรู้จริงเห็นจริงนะครับเห็นจริงว่าเห็นทะลุปุโป่งแม้ในอนาคตกาล 2,500 ปีพระพุทธองค์เนี่ยเขาใช้ว่ามีอนาคตังสญาณครับแปลว่าญาณที่สามารถเห็นล่วงรู้อนาคตได้ ฉะนั้นสิ่งที่พระองค์เทศตรัสสอนเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่มาจากอดีตทั้งนั้นเลยแต่สิ่งที่อดีตก็คือ เป็นปัจจุบันเป็นสิ่งที่ไม่ล้าสมัยสามารถนำมาปรับใช้ได้ นะครับอันนี้คือในบทสวดที่เป็นบทพุทธคุณนะครับอิติปิโสเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเป็นที่เคารพสักการะนับถือแต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นคืออะไร คือธรรมะของพระพุทธองค์นะฮะธรรมะของพระพุทธองค์เนี่ยไม่มีวันเสื่อมคลายสามารถปรับใช้กับทุกสถานการณ์ได้ในทุกช่วงของชีวิตไม่ว่าจะเป็นปฐมวัยปฐมวัยคือวัยเริ่มต้น วัยเริ่มต้นเนี่ย เราทำอะไรเราทำการเรียนครับ ทำการเรียนมันเก็บรักษาความรู้ ต่อไปมัชฌิมวัย มัชฌิมวัยคือวัยในท่ามกลางเราต้องทำงานและเราต้องมีแยกเป็นครอบครัว แล้วก็ เราต้องสะสมบุญบารมี ต่อไปมัชฌิมวัยมัชฌิมวัยเนี่ยน้องเนนจะสังเกตว่า น้องเนนจะสังเกตว่าคนที่อยู่ในช่วงมัชฌิมวัยหรือว่าช่วงบั้นปลายของชีวิตเนี่ยจะหมั่นทำบุญกันใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าตรัสบอกครับว่า
ครับผม
คนที่ คนที่อยู่ในช่วงมัชฌิมวัยเนี่ยจะหมั่นทำบุญเพราะว่าตัวเองเหมือนใบไม้ที่ผลิใบแล้วแก่แล้ว
กำลังจะร่วงโรยลงใช่ไหมครับ
ใกล้จะร่วงโรยแล้ว นี่คือ นี่คือสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสบอกนะครับ ตรัสบอกนี่คือความจริงแท้แน่นอนนะจริงแท้แน่นอนคือว่าคนที่อยู่ในช่วงปฐมวัยเนี่ยจะไม่สนใจทำบุญนะจะไม่สนใจทำบุญคนที่อยู่ในช่วงมัชฌิมวัยก็เขาเรียกว่าอัปมาเทนะก็คือใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท แต่ว่าคนส่วนมากน้องเนนครับเป็นปุถุชนนะยังมีกิเลสยังมีความลุ่มหลงฮะ ใช้ชีวิตโดยประมาทครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นการบวชก็คือเพื่อเป็นการตัดจากกิเลสอันที่มีเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช้ชีวิตโดยประมาท เรียกว่าเป็นการบรรเทาดีกว่าลูกเพราะว่าการกำจัดให้หมดจดเนี่ยจนถึงที่สุดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆเลยน้องเนน
ครับผม
เราเรียกว่าบรรเทาให้น้อยลงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราไม่สามารถสำเร็จภายในชาตินี้ได้เลย ชาตินี้เราทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ครึ่งชีวิตเราเนี่ยจนถึงวันหนึ่งเนี่ยเราจะมาตั้งใจทำถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแต่มันไม่มีวันหมดไปแน่นอนภายในชาตินี้ซึ่งมันต้องสามารถต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
สอนไปในเทคนิคเรื่องของการทำนานะครับ นะว่าต้องทำอย่างไรบ้างนาในแต่รูปแบบเป็นอย่างไร ข้าวแบ่งฤดูกาลยังไงนะครับข้าวมีอายุกี่วันบ้างการจัดการหญ้าการให้ปุ๋ยต่างๆนะครับรวมไปถึงการเก็บเกี่ยวด้วยแล้วก็การดูแลผลผลิตด้วยนะครับแล้วจับที่ยอดข้าวแบบนี้ให้เป็นลักษณะแบบนี้
จับยังไงเอ่ย
จับที่ปลายข้าวเลยครับเดี๋ยวลองจับกันก่อนฮะรวมๆก้าข้าวแล้วจับที่ปลายข้าวจับในลักษณะเหมือนเราพร้อมที่เราจะโยน นะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็พยายามดูครับตุ้มข้าวอย่าให้ติดกัน เมื่อกี้จะมีตั้งแต่เรื่องของการเพาะกล้าข้าว นะครับการคัดแยกพันธุ์ข้าวนะครับก่อนนำมาเพาะกี่วันนะครับอายุเท่าไหร่นะครับถึงจะนำไปปักดำหรือนำไปโยนในแปลงนาได้ นะครับ นะฮะแล้วก็พูดถึงเรื่องการเตรียมแปลงด้วยนะครับต้องมีการไถนาแบบไหนก่อนปรับสภาพยังไงนะครับและใส่น้ำไประดับไหนถึงจะเลี้ยงต้นข้าวได้ นะครับ การลงไปจัดการหญ้านะครับใช้วิธีการใดได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถอนการย่ำหรือใช้ สัตว์เลี้ยงนะครับที่เป็นเป็ดเงี้ยลงไปจัดการ นะครับการกำจัดโรคแมลงนะครับหอยบางชนิด ที่เป็ดสามารถไปเก็บหรือไปจัดการให้เราได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนะครับการวางแผนการทำงาน นะครับไม่ให้รีบเร่งจนเกินไปนะครับการรีบเร่งในการทำงานเนี่ย นะครับก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนที่จะเพิ่มเข้ามาถ้ามีการวางแผนเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราควบคุมเรื่องของต้นทุนได้นะครับช่วยให้เราประหยัดนะครับ แล้วก็ได้สอนไปในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การปลูกข้าวเท่าไหร่ถึงจะพอกินต่อคนต่อปี นะครับจริงๆแล้วได้เล่าไปว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยถ้าจะทำข้าวแค่กินในครัวเรือนเนี่ยครับมันไม่จำเป็นต้องมีที่ตั้งเป็น10ไร่แล้วไปทำนา
วันนี้เรายังสนทนาต่อเนื่องในเรื่องของฌานนะครับ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของฌานขั้นที่2นะครับ จากปฐมฌานแล้วมาสู่ฌานขั้นที่2ฌานขั้นที่2นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แตกต่างจากฌาน ขั้นแรกหรือปฐมฌานอย่างไรบ้าง เช่นเคยครับ เราได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านพระครูปลัดมงคลวัฒน์ ท่านเจ้าวาดวัด เทพเจติยาจารย์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ได้มาร่วมสนทนาธรรมกับเราในวันนี้ครับ ต้องขอกราบนมัสการพระครูครับ
เจริญพร
ครั้งที่แล้วคุยกันแล้วครับปฐมฌานเข้าใจต้องฝึกยังไงนะครับ
อืม อืม
ได้ผลอย่างไร
อืม
แล้วถ้าปฐมฌานดีขั้นต้นดีพระอาจารย์บอกว่าจะไปสู่ขั้นที่2ได้
ใช่
คือขั้นที่ สูงเพิ่มมากขึ้น
อือฮึ
ขั้นที่2ขั้นที่1มันต่างกันยังไงครับพระอาจารย์ครับ
ก็ ต่างกันตรงที่เหมือนเราขับรถเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเรื่องพวงมาลัยเรื่องเบรกเรื่องคลัตช์พอเข้าไปแล้วมันต้องทำยังไงมันรู้แล้ว
ครับ
แค่จับพวงมาลัยสตาร์ทก็ไปแล้วได้แล้ว
ครับ
อันนี้คือความชำนาญมันเกิดขึ้น ทีนี้มาถึงขั้นฌานที่สองเนี่ยเรื่องอารมณ์ต่างๆที่จะเล่าเข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเราได้แล้ว
ครับ
อย่างพุทโธอย่างเงี้ยเราได้แล้วมันก็มีอยู่ในใจแล้วเพราะมันทำมานานมามากแล้ว
ครับ ครับ
ทีนี้พุทโธ วิจารมันก็คือจิตมันอยู่ในคำบริกรรมเรียบร้อยแล้วคำว่าวิตกคือเอาอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเข้าไป
ครับ
วิจารจิตอยู่ที่อารมณ์นั้นแล้ว
ครับ
เมื่อจิตอยู่ที่อารมณ์นั้นเขาก็อินแล้วพออินแล้วก็ปีติเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคนยังมีความรู้ว่าเขาขับรถเป็น
อืม ครับ
มันรู้แล้ว
รู้แล้วอ๋อ
นี่คือรู้แล้ว
ไออันแรกยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ไม่มั่นใจอันที่สองนี่รู้แล้วว่าขับได้แล้วครับครับครับ
ไม่ค่อยรู้ ไม่มั่นใจ รู้แล้ว ทีนี้มันก็เกิดความชำนาญโอ้ปีติโอ้ฉันขับได้ฉันอย่างนี้มันเกิดมาถึงขั้นนี้แล้ว
ครับ อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นวิตกวิจารไม่มันละไปแล้วโดยอัตโนมัติมัน
อืมครับ
มาถึงปีติ เมื่อถึงปีติเนี่ยเขาก็จะชะลอรถของเขาหรือว่าถอยหน้า เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้เขาจะทดลอง
ครับ ครับ
เมื่อทดลองได้บ่อยๆก็จะฝึกบ่อยๆก็จะมีความสุขอยู่นะในขณะนั้น
ครับ
ยังมีความสุขยังมีความเพลิดเพลินในการโอ้ถอยหลังเป็นอย่างนี้เดินหน้าเป็นอย่างนี้เลี้ยวซ้ายเป็นอย่างนี้เลี้ยวขวาเป็นอย่างนี้มันมีความเพลินมีความอินอยู่
ครับ อืม
ลักษณะนั้นมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในการขับรถมีความสุขอ่ะ
อืมครับ
ขับรถไปเรื่อยเพลินไปด้วยมีความสุข
มีความพึงพอใจในสิ่งนั้นแล้วคราวนี้ไม่ได้รู้สึกฝืนรู้สึกบังคับหรือว่าจะต้องไปทำให้มันอะไรที่มันต้องกังวลครับ
ลักษณะ ไม่กังวลแล้วไม่กังวลแล้ว
ไม่ห่วงพอหมดความห่วงความกังวลมันก็เพลิน
ไม่ห่วง ใช่
ครับ
อันนี้คือขั้นระดับสอง
อ๋อ
ทีนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ ไปตามอารมณ์ของเขาเลยทีอารมณ์อะไรอารมณ์ในการขับรถนั่นแหละ
ครับ
เพลินอยากจะไปไหนก็ไปได้ทีเนี่ยไม่ต้องกังวลโอ้จะเบรกยังไงโอ้จะคาดยังไงโอ้จะถอยหลังยังไงไม่ได้กังวลแล้ว
อืม ครับ
เพราะว่ามันเกิดความชำนาญมามากแล้ว
ครับ
อยู่ในขั้นปีติ คือความพึงพอใจในการขับรถ
ครับ
แล้วก็จะไปทางไหนเขาก็มองมุ่งหน้าแล้วไปมุ่งหน้าแล้ว
อืม
มุ่งหน้าไม่จะไปไหนก็มุ่งหน้าแล้วโอ้ไปนอนเพลินเลยทีเนี่ยไม่กังวลโอ้รถคันนี้โอ้เลี้ยวคนไหนก็โอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้ไม่กังวลแล้ว
ครับ
เพราะนี่คือความอินมันเกิดในจิต
อืม
พอใจในการขับรถพอใจในการที่จะไปข้างหน้า
ครับ
นี่คือเกิดปีติขั้นที่สอง
ครับ
ทีนี้ความสุขเกิดขึ้น เมื่อขับไปมากมันเกิดความสุขเกิดความโล่งใจไปที่ไหนก็ไม่ต้องกังวล
ครับ
พอไปถึงจุดหมายก็นั่นเลยคือเอกคตารมณ์
อ๋อครับ
ไปถึงจุดหมาย
ครับ
การไปถึงจุดหมายอย่างเขาจะทำอะไรก็ได้ที่นี่
อืม
อยากจะนั่งไม่ต้องกังวลเรื่องรถแล้วมันทำมามากแล้ว
ครับหมดห่วงตรงนั้นแล้วครับ
หมดห่วงแล้วจะทำอะไรในขณะที่มาถึงจุดหมาย
อืม
จะทำอะไร คุณอยากทำอะไรก็ทำไปในสิ่งที่มันถูกต้อง
ครับ
ทีนี้ถ้านั่งสมาธิทีนี้มาพูดถึงนั่งสมาธิเมื่อจิตของเรามันเกิดปีติแล้วเนี่ยความเจ็บปวดในร่างกายมันก็หายไป
มันเบาไปเลยครับ
เบาไปเลยความหงุดหงิดใจมันก็หายไปแล้วเพราะมันปีติแล้วเนี่ยมันก็นั่งยิ้มอยู่ในใจเขาเรียกว่า ยิ้มในหลวงพ่อวิเรนท่านบอกว่ายิ้มในเกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความยิ้มในเนี่ยมันจึงทำ